ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ซอยองมินพระเอกของเราได้สัมผัสกับโทรศัพท์ประหลาดที่มันก็วางอยู่ในรถแท็กซี่ของเขาครับอย่างปริศนา ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา มันก็ได้ทำให้พระเอกของเราเนี่ยมีความสามารถในการมองเห็นดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วได้อย่างไม่น่าเชื่อ และที่สำคัญครับแต่มีดวงวิญญาณของหญิงน่ารักคนหนึ่งปริศนาที่ติดอยู่ในรถแท็กซี่ของพระเอกด้วย ไม่ว่าเขาจะขับมันไปที่ไหนครับ เธอคนนี้จะตามเขาไปทุกที่เลย จนทำให้ลูกค้าที่เป็นคนของพระเอกในตอนนี้ ค่อยๆ หดหายไปทีละคนสองคนเพราะลูกค้าแต่ละคนของพระเอกครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถแท็กซี่ของเขาเนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ จนไม่อาจจะนั่งไปจนสุดสายปลายทางได้เลยสักคน มันก็เลยบีบให้พระเอกในตอนนี้ที่ต้องการใช้เงินในการเข้ามาจุนเจือครอบครัวจำเป็นต้องใช้แท็กซี่คันนี้ในการหารายได้ทางอื่น นั่นคือการขับแท็กซี่บริการรับส่งผีนั่นเองทว่าแผนการใหม่ของพระเอกนี้ มันจะ work เหมือนกับที่หัวเขาคิดไว้หรือเปล่า สวัสดีครับผมหมอโบ ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดจากทางวิว อย่างเรื่อง Delivery Man ใน EP ที่ 2 กันแล้วครับ ใครที่ไม่เคยดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วมีโฆษณาขึ้นมาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ 79 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาทครับ เมื่อสมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาได้เลยครับที่แอดไลน์ @marble ร้านนี้แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ
หนังได้เปิดเรื่องมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่ตัวของพระเอกของเราเนี่ยได้ตัดสินใจครับจะร่วมมือกับแก๊งผีทั้งสองคนของเขา เพื่อหาวิธีการหาเงินใหม่ ที่ไม่เคยมีแท็กซี่คันไหนครับเคยทำมันมาก่อน มันคือการขับแท็กซี่บริการผีๆเพื่อสนองความต้องการของพวกเขาแต่ละคน ซึ่งถ้าพระเอกทำสำเร็จเขาก็คิดว่าจะกอบโกยเงินครับได้จำนวนมหาศาลจากผีผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่ทว่าก่อนอื่นเนี่ยลูกค้าคนแรกของพระเอกก็คงไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลุงผีจาก EP ที่แล้ว ที่อ้างตนครับว่าเป็นคนร่ำรวยในชื่อว่าบยองชอน โดยบยองชอนครับก็ได้อ้างว่าตนมีทรัพย์สินมากมายถึง 20 ล้านวอน เพราะว่าก่อนที่เขาจะจากไปเนี่ยก็นอนอยู่ห้อง VIP ครับของโรงพยาบาลเลยก็ว่าได้ โดยผีลุงพยอนชอนก็ได้บอกว่า หากพระเอกสามารถช่วยสานต่อความปรารถนาของเขาได้สำเร็จแล้วแล้วก็ เงินจำนวน 20 ล้านวอนจะตกเป็นของพระเอกในทันที แต่เมื่อเขาครับได้สืบหาความจริง ก็ได้รู้ว่าผีบยองชอนนั้นไม่ได้รวยจริงๆครับ เขาเป็นเพียงแค่พนักงานคนหนึ่งในโรงพยาบาลก็เท่านั้น ที่ประสบอุบัติเหตุ ล้มศีรษะฟาดพื้นจนเดี้ยงไปก็เท่านั้นเอง 20 ล้านนั้นน่ะไม่มีจริงหรอกบยองชอนในตอนนี้ครับมีเพียงแค่ 2 ล้านวอนเท่านั้น จากทองแท่งที่เขาเคยเก็บไว้เมื่อนานมาแล้ว สิ่งที่บยองชอนต้องการนั้นคือให้พระเอกไปสร้างอ่างอาบน้ำครับ ให้ที่บ้านของเมียเขาก็เท่านั้น แต่สิ่งที่พระเอกตอบกลับผีบยอนชอนกลับไปเลยก็คือ ไอ้ผี 18 มงกุฎถ้าเองไม่รวยจริงนี่อย่ามาหลอกกันแบบนี้ตั้งแต่แรกสิวะ
ฉันกับยายในตอนนี้เนี่ยจะไม่มีบ้านอยู่แล้วเฟ้ยเพราะว่าบ้านกำลังจะถูกยึดในสิ้นเดือนนี้ในขณะที่ทางฝั่งตำรวจในตอนนี้ครับที่กำลังสืบสาวคดีการจากไปของหญิงคนดีคนเดิมในชื่อว่าคังจีฮยอนในตอนนี้ครับก็ผ่านมาหลายเดือนด้วยกันแต่ความคืบหน้าของคดีนั้นยังไปได้ไม่ถึงไหนในตอนนี้ครับทางตำรวจมีการพูดถึงผู้ต้องสงสัยด้วยกัน3คนที่มีโอกาสจะเป็นคนร้ายมากที่สุดประกอบไปด้วยชเวกึนซูคิมจินซุกและพักกุมันครับแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือคนที่มีชื่อว่าคิมจินซุกนั้นดันเป็นคุณแม่ของพระเอกไม่มีผิดแน่ๆว่าแต่แม่ของเขาครับที่ล่วงลับไปแล้วในตอนนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไงกันแน่เราคงต้องไปติดตามชมกันต่อครับแต่กลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อบ้างที่นางเอกในตอนนี้พยายามจะพูดเจรจาให้เขาเนี่ยใจอ่อนไปช่วยคุณผีบยองชอนเถอะสงสารเขาจะตายอย่างน้อยครับถ้าพระเอกได้2 ล้านวอนก็ยังไม่ดีกว่าได้สักวอนเดียวปะล่ะคำพูดนี้ครับก็เลยทำให้ตัวของพระเอกเริ่มคิดอะไรบางอย่างได้ในเช้าวันต่อมาครับมันก็เลยทำให้พระเอกได้ตัดสินใจเอาวะไปช่วยมันก็ได้ไก่แค่ไปสร้างอ่างอาบน้ำให้บ้านเมียมันนี่จะยากสักเท่าไหร่กันเชียวซึ่งบอกเลยครับว่าสิ่งที่ยากนั้นไม่ใช่การไปสร้างอ่างอาบน้ำหรอกแต่มันคือการเข้าไปในบ้านของโชยอนเมียของพยองชอนเองนั่นแหละเพราะถ้าพระเอกจะเข้าไปสุ่ม4สุ่ม5แล้วก็ไม่มีทางเลยครับที่ผู้หญิงเพียงคนเดียวในบ้านเนี่ยจะเปิดต้อนรับพระเอกให้เข้าไปข้างในอย่างแน่นอนตัวเขาเองครับจะต้องปลอมตัวเป็นคนรู้จักของบยอนชอนให้เนียนที่สุดไม่งั้นแล้วไม่มีทางเลยครับที่พระเอกจะได้2 ล้านวอนนี้มาครอบครองได้มันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยจำเป็นต้องรู้ข้อมูลเบื้องต้นของบยอนชอนทั้งหมดตั้งแต่ภูมิหลังครอบครัวของเขาครับไปจนถึงงานแต่งงานของเขาเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่างานนี้นั้นพระเอกค่อนข้างตีบทแตกจนสามารถเข้าไปในบ้านของโชยอนได้สำเร็จทว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่สำคัญของภารกิจครั้งนี้ของพระเอกก็เท่านั้นเพราะว่างานที่หินจริงๆในตอนนี้ครับมันคือการเข้าไปเอาทองที่บยอนชอนเคยซ่อนเอาไว้ก่อนที่เขาจะจากไปที่ตัวของพระเอกนั้นจะต้องเข้าไปค้นข้าวของในบ้านของโชยอนโดยมีผี2ตัวครับคอยดูต้นทางให้กับพระเอกเป็นอย่างดีจนพระเอกก็สามารถเอาทองที่ว่านั้นมาได้สำเร็จก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นครับก็ได้มีสายโทรศัพท์ปริศนาอันหนึ่งโทรมาหาโชยอนครับเพื่อคุยอะไรบางอย่างกับเธอในขณะที่ทางฝั่งตำรวจในตอนนี้ก็มาสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมครับที่บ้านของคิมจินซุกคุณแม่ของพระเอกเองนั่นแหละที่ดูว่าการจากไปของเธอในตอนนั้นเนี่ยจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างครับของคดีที่พวกเขากำลังสืบสวนสอบสวนอยู่จนทางตำรวจเองก็ได้รู้ว่ารถแท็กซี่ของแม่พระเอกในวันเกิดเหตุนั้นมันมีกล้องหน้ารถครับที่หายไปอย่างปริศนาทางตำรวจก็เลยคิดว่าจะพุ่งเป้าครับไปที่การติดตามรถแท็กซี่คันนั้นของแม่พระเอกในคืนก่อนเหตุไปก่อนแล้วกันว่าสรุปแล้วครับในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ส่วนทางฝั่งของโชยอนในตอนนี้เนี่ยกำลังดำเนินเรื่องครับในการรับเงินประกันชีวิตของสามีที่เพิ่งล่วงลับไป จำนวนเงินครับก็เรียกได้ว่าสูงพอสมควร300 ล้านวอนเลยก็ว่าได้เพราะว่าเหตุเนี่ยมันเกิดในโรงพยาบาลครับทางโรงพยาบาลก็เลยจำเป็นต้องรับผิดชอบเงินจำนวนนี้ทั้งหมดซึ่งก่อนที่การโอนจะสำเร็จลุล่วงไปเนี่ยจู่ๆครับลุงป้าคู่หนึ่งก็ได้วิ่งเข้ามาหาพร้อมกับอ้างสิทธิ์ครับว่าตนเองทั้งคู่เนี่ยคือพ่อกับแม่ของบยอนชอนที่พลัดพรากจากกันไปนานแสนนานซึ่งถ้ามันมากันตรงๆแบบนี้ครับเป็นใครก็ต้องสงสัยเพราะว่าป้าแกเนี่ยดันมาพร้อมกับเอกสารยืนยันตัวที่ค่อนข้างเพียบพร้อมอยู่พอสมควรพร้อมกับเหตุผลที่ได้บอกว่าการที่เธอครับได้หายไปจากชีวิตของบยอนชอนนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นเพิ่งออกมาจากคุกครับไม่ได้ตั้งใจทิ้งเขาไปตั้งแต่แรกหรอกมันก็เลยทำให้ตัวโชยอนค่อนข้างสงสารคุณป้าคนนี้เป็นอย่างมากเธอพยายามจะคุยเปิดใจกับป้าหลายๆเรื่องครับที่เป็นเรื่องราวชีวิตคู่ของเธอกับสามีไม่ว่าจะเป็นการทิ้งของส่วนตัวของสามีไปทั้งหมดครับหลังจากที่เขาได้จากไปแล้วเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตรวมไปถึงเรื่องที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับสามีคนนี้ด้วยเพราะมันเกี่ยวข้องกับการจ่ายค่าเช่าบ้านที่ราคาถูกลงและเมื่อคุณป้าครับได้คุยกับโชยอนจนเสร็จแล้วเนี่ยคุณป้าก็จัดการเชิญโชยอนครับมาร่วมพิธีไว้อาลัยที่บ้านของเธอสิโดยมีการใช้ผลกีวีครับมาไหว้ร่างไร้วิญญาณของบยอนชอนด้วยซึ่งพระเอกในตอนนั้นก็เริ่มจะเอะใจเพราะผีบยอนชอนเคยบอกกับเขาว่าตนนั้นแพ้กีวีครับซึ่งมันเป็นการแปลกมากๆเลยที่แม่ของตนเนี่ยเอาลูกกีวีมาถวายแบบนี้เพื่ออะไรกันใหญ่ป้านี่เริ่มแปลกๆแล้วก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นครับโชยอนจะได้รับสายจากทางประกันชีวิตของทางบยอนชอนเพื่อบอกกับเธอว่าโชยอนครับจะไม่ได้รับเงินประกันชดเชยของสามีแต่อย่างใดเพราะว่าเธอไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับบยอนชอนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเงินทั้งหมดนั้น300 ล้านวอนครับจะตกเป็นของคุณป้าแล้วก็คุณลุงโดยปริยายเพราะว่าป้าแกครับเพิ่งเอาเรื่องความลับการจดทะเบียนสมรสเนี่ยไปร้องเรียนให้กับทางประกันได้รับทราบเพื่อทำการฮุบเงินประกันทั้งหมดไว้เพียงผู้เดียวมันก็เลยทำให้โชยอนนั้นตกใจเป็นอย่างมากครับและไม่คิดว่าลุงป้าจะทำแบบนี้กับเธอได้ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตัวหนังก็ได้เฉลยว่าสองลุงป้ามหาภัยครับไม่ได้เป็นคนดีแต่อย่างใดแต่พวกเขาเป็นมิตรเป็นมิจฉาชีพที่ได้เตรียมการทุกอย่างมาเป็นอย่างดีเพราะว่าป้าแกเคยเป็นเพื่อนสนิทของคุณแม่แท้ๆของบยอนชอนตอนที่แม่แกก็อยู่ในคุกมันก็เลยทำให้ป้าคนนี้ครับได้รับข้อมูลต่างๆมาค่อนข้างเยอะซึ่งทั้งสองคนนี้ครับก็รออีกเพียงไม่กี่วันแล้วเงิน300 ล้านวอนครับจะตกเป็นของพวกเขาโดยที่ใครเองก็ขัดไม่ได้ตัดมาที่ทางด้านของพระเอกในตอนนี้ที่เขาเองก็รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูกครับว่ายายลุงป้ามหาภัยเนี่ยมันแปลกๆยังไงไม่รู้เพราะคนเป็นแม่ครับไม่น่าจะลืมสิ่งที่ลูกตนเองแพ้เป็นแน่พระเอกก็เลยปรึกษากับผีนางเอกว่าจะลองสืบเรื่องนี้อย่างจริงจังดูเผื่อว่ายายป้านั่นจะไม่ใช่แม่แท้ๆของบยอนชอนก็เป็นได้ในเช้าวันต่อมาครับพระเอกที่ตามสืบอย่างจริงจังก็ได้เจอเข้ากับเบาะแสจริงๆว่าแม่แท้ๆของบยอนชอนนั้นน่าจะมีแผลเป็นครับที่มือข้างขวา มันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกจัดการนัดทางประกัน แล้วก็คุณป้ามหาภัย มาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน ซึ่งผลมันก็ปรากฏว่า ตอนที่เขาเองได้หลอกให้ป้าแกครับประทับตานิ้วมือลงในเอกสาร พระเอกเองก็สังเกตเห็นว่ามือทั้งสองข้างของป้าก็มีรอยแผลเป็นเหมือนกันอย่างกับยายป้านี้ครับได้เตรียมการทุกอย่างมาเป็นอย่างดี แม้รายละเอียดเล็กน้อยครับ เธอก็ไม่หลุดง่ายๆ จนในตอนนี้เองครับยายป้ามหาภัยก็รู้สึกถึงความแปลกๆยังไงบอกไม่ถูก แล้วรู้ทันครับว่าพระเอกกับโชยอนจงใจจัดฉากอะไรพวกนี้ขึ้นมา เพื่อกล่าวหาว่าเธอเป็นตัวปลอมหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณป้าคนนี้ครับ เริ่มไม่พอใจเป็นอย่างมากด่ากราดใส่พระเอกกับโชยอนชุดใหญ่ ว่าแกทั้งสองคนในตอนนี้คงคั่วกันแล้วใช่ไหม ร้ายจริงๆเลยนะ แล้วป้าแกครับก็ด่าฉอดๆใส่โชยอนกับพระเอกแบบไม่พัก จนตัวโชยอนเองก็เริ่มจะทนไม่ไหวครับกับคำด่าพวกนั้น เป็นลมสลบคาที่ในทันที ซึ่งกว่าที่เธอจะได้สติตื่นกลับมาอีกทีครับ ก็อยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลไปเป็นที่เรียบร้อย โดยมีคุณหมอโดตรวจร่างกายต่างๆ จนได้พบว่าสุขภาพของเธอครับไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงก็แต่เรื่องหนึ่งครับ คือโชยอนนั้นตั้งท้องมาได้ 3 เดือนแล้ว นี่ก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่เธอนั้นวูบไปเมื่อสักครู่นี้ และเมื่อโชยอนได้รู้แบบนั้นครับ มันก็ได้ทำให้เธอตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่า เธอไม่อยากไปต่อรองต่อเถียงกับยายป้ามหาภัยคนนั้นอีกแล้ว เธอยอมแพ้แล้วครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกในท้องของเธอ เงินประกันของสามีอะไรพวกนั้นน่ะโชยอนไม่อยากได้มันอีกต่อไปแล้ว ถ้ายายป้ามหาภัยอยากได้ก็ให้มันไป จนตกดึกของคืนนั้นครับนางเอกก็ได้มาปรึกษากับพระเอกว่าอีกไม่ถึง2 วัน ป้ากับลุงคู่นั้นครับจะหอบเงินหนีไปเสวยสุขแล้ว เราสองคนจะไม่ทำอะไรจริงๆนะหรอ สงสารโชยอนจังเลยที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่พระเอกครับก็ได้บอกกับนางเอกไปตามตรงว่า ก็เจ้าตัวออกปากเองเลยครับขนาดนั้นว่าพอแล้ว เราสองคนคงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ จะพิสูจน์ DNA ในตอนนี้ก็ทำไม่ได้ด้วย ก็เพราะว่าโชยอนครับทิ้งข้าวของของอดีตสามีไปหมดแล้ว ไม่เหลือเลยครับแม้แต่เส้นผมเพียงเส้นเดียวของบยอนชอน ซึ่งในเช้าวันต่อมาพระเอกก็บอกว่าจะไปที่บ้านของโชยอนเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อติดตั้งอ่างอาบน้ำให้บ้านเธอให้เสร็จ ตามความต้องการเดิมของบยอนชอน ซึ่งในขณะที่การก่อสร้างในตอนนี้ครับกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นนางเอกก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติอะไรบางอย่าง มันเป็นรูปของบยอนชอนกำลังถ่ายรูปในโครงการไบโอเจนครับของโรงพยาบาลนี้ มันก็เลยทำให้นางเอกนึกอะไรบางอย่างออกครับ ที่มันอาจจะเปลี่ยนสถานการณ์ทุกอย่างในตอนนี้ กลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิงเลย และเมื่อถึงวันที่คุณป้ามหาภัยครับกำลังเตรียมตัวมารับทรัพย์สินมหาศาลลุงป้าทั้งคู่ในตอนนี้ก็โดนพระเอกแล้วก็โชยอนเดินทางมาดักหน้าไว้ พร้อมกับบอกว่า DNA ของบยอนชอนในตอนนี้ครับไม่ได้ถูกกำจัดไปทั้งหมดหรอกนะ เพราะว่าเขาเคยทิ้งมันครับในโครงการของไบโอจีนที่โรงพยาบาลนี้ และก่อนที่คุณป้ามหาภัยจะรับทรัพย์ในครั้งนี้ไป พระเอกกับโชยอนครับต้องการจะพิสูจน์ให้แน่ใจว่าคุณป้ามหาภัยคนนี้ครับเป็นคุณแม่ที่แท้จริงของบยอนชอนจริง ๆ หรือเปล่า โดยใช้ DNA ที่ว่านี้แหละครับในการตรวจสอบ เพราะถ้าจริงแล้วล่ะก็ ก็รับทรัพย์ไปเต็มๆเลยก็แล้วกันแต่ถ้าไม่ใช่ครับพวกเขาก็เตรียมพร้อมจะสู้กลับทางกฎหมายและเอาสองลุงป้านี้เข้าคุกให้ได้และเมื่อลุงป้ามหาภัยในตอนนี้ครับเริ่มสัมผัสได้ถึงท่าไม่ดีคืนมีการตรวจสอบขึ้นมาเกิดขึ้นจริงครับมันเอาเธอถึงติดคุกได้เลยนะเนี่ยและคุณป้ากับลุงครับไม่ต้องการจะติดคุกซ้ำสองอีกต่อไปพวกเขาในตอนนี้ก็ไม่รอช้าสิครับรีบสับตีนแตกออกจากโรงพยาบาลในทันทีนี่ก็เลยทำให้ทางประกันไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องยกผลประโยชน์ในครั้งนี้ให้กับคนที่ใกล้ชิดบยอนชอนมากที่สุดครับอย่างตัวของโชยอนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับหลังจากที่มีการพิสูจน์ทราบแล้วว่าลูกในท้องของเธอนั้นมี DNA ของบยอนชอนอยู่จริงทุกอย่างก็จบครับเงิน300ล้านวอนจะต้องตกเป็นของโชยอนโดยที่ใครนั้นก็ขัดเธอไม่ได้ตอนนี้ก็แค่รอโชยอนคลอดลูกก็เท่านั้นนี่ก็เลยกลายเป็นการปิดฉากความวุ่นวายในครอบครัวของพ่อหนุ่มผีบยอนชอนอย่างสมบูรณ์แบบจนถึงขั้นที่ว่าครับพระเอกกับนางเอกเนี่ยดีใจกันมากๆจนทั้งคู่ในตอนนี้ครับก็มองหน้าซึ่งกันและกันยังกับว่ามีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มัน spark ขึ้นแต่พระเอกกับนางเอกครับก็รู้สถานะของตนเองดีในตอนนี้ว่าต่างคนเนี่ยต่างคือคนที่มีชีวิตกับคนที่เดี้ยงจากไปแล้วไม่มีทางหรอกครับจะสานความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นขึ้นมาได้ก่อนที่นางเอกนั้นจะเบี่ยงประเด็นความสนใจว่าในเมื่อภารกิจในครั้งนี้เราสำเร็จลงแล้วเนี่ยมาแตะมือฉลองกันก่อนดีกว่าไหมซึ่งพระเอกก็จัดให้เลยสิครับจนลืมไปว่าทั้งสองคนในตอนนี้ไม่สามารถสัมผัสร่างด้วยกันได้เนื่องจากว่านางเอกนั้นเป็นวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วมันก็เลยทำให้เธอครับล้มลงไปนอนกองกับพื้นแทบในทันทีซึ่งในตอนนั้นครับพระเอกก็เตรียมพร้อมจะใช้มือข้างหนึ่งในการพยุงตัวเธอขึ้นและก็สังเกตเห็นว่าในมือข้างขวาของนางเอกเนี่ยเธอมีกำไลอะไรบางอย่างครับที่มันดูคุ้นหูคุ้นตาเป็นพิเศษยังไงบอกไม่ถูกและเมื่อพระเอกสังเกตมาดีๆแล้วก็ได้พบว่ามันเป็นยางมัดผมครับของคุณแม่เขานี่นามันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกค่อนข้างตกใจเป็นอย่างมากถามนางเอกกลับไปในทันทีครับว่าเธอได้กำไลข้อมือนี้ได้มายังไงเพราะว่ามันครับเคยเป็นยางมัดผมของคุณแม่เขามาก่อนในขณะที่นางเอกครับก็ตกใจเหมือนกันว่าพระเอกพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ทีนี้แหละครับอย่าบอกนะครับว่าตัวนางเอกที่ความจำเสื่อมเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณแม่ผู้ล่วงลับของพระเอกไปหรือเปล่าอย่าบอกนะครับว่าคดีของทั้งสองคนในตอนนี้มีความเชื่อมโยงกันอะไรบางอย่างจริงๆเพราะถ้าใช่แล้วก็บอกได้เลยครับว่าจุดจบของความสัมพันธ์ของพระนางในตอนนี้ไม่สวยอย่างแน่นอนและถ้าเราคนดูอยากได้คำตอบครับคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน Delivery Man EP ต่อไปเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างครับหลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบไปเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของกำไลข้อมือของนางเอกเป็นแน่ที่มันก็ดันไปเหมือนกับยางมัดผมของคุณแม่พระเอกแบบเป๊ะๆเลยนี่ก็เลยเป็นการยืนยันกับเราคนดูอย่างเป็นทางการหรือเปล่าว่านางเอกครับมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับการจากไปของคุณแม่ของพระเอกในคืนนั้นกันแน่เพราะอย่าลืมนะครับว่าเรื่องราวของนางเอกในตอนนี้ยังคงเป็นปริศนา เราไม่รู้ภูมิเดิมของเธอเลยครับเลยแม้แต่อย่างเดียว เรารู้แต่เพียงแค่ว่าตำรวจในตอนนี้ มีการสืบคดีอะไรบางอย่างอยู่ เกี่ยวกับการจากไปของหญิงคนหนึ่งที่เราเองก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวของนางเอกนี่แหละ ในขณะเดียวกันครับ ก็มีคุณแม่ของพระเอกมาเกี่ยวข้องกับการจากไปของเธอคนนี้ด้วย แต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคุณแม่ของพระเอกนั้น ก็เป็นอีกคนครับในคืนนั้นที่จากไปเหมือนกัน มันก็เลยไม่เป็นการง่ายในแต่ละฝ่ายเลย ที่สืบหาความจริงครับว่าสรุปในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงครับว่าคดีของนางเอก มีความเกี่ยวข้องกับการจากไปของแม่พระเอกจริง ๆ ว่าแต่สรุปแล้วครับ นางเอกคนนี้นั้น เธอเป็นใครกันแน่ และมีภูมิหลังมายังไง เพราะสิ่งที่เรารู้ในตอนนี้ครับ เธอความจำเสื่อมทั้งหมด แล้วก็มีความสามารถในด้านกฎหมายค่อนข้างมาก และถ้าใครอยากรู้ตัวตนที่แท้จริงของนางเอกครับ ว่าเธอคนนี้เป็นใครมาจากไหน อย่าลืมไปติดตามชมกันต่อใน Delivery Man EP ต่อไป EP ที่ 3 ครับ
ที่ได้ใครรอฟังสรุปในเรื่องตอนต่อไปจากพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีคลิปใหม่มาลง เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย กด Subscribe กันไว้ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กับแอดมินและก็ทีมงานคนละ1ไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากครับให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นตลอด อย่าลืม YouTube Premium ราคาถูกของแอดมินกันด้วยล่ะ เพียงแค่ 79 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ เมื่อสมัครแล้วโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจ จะไม่เคยปรากฏให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย ส่วนใครที่เป็นสายฟังเพลงครับชอบทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วย และใครที่มีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับ สนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดมาที่ไลน์แอดมุมบนหน้าจอครับแอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ